สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับอ่ะแต่ก่อนผมเคยทำคลิป ไอ้หม้อต้มกาแฟของ ออปโต้นะครับออปโต้ โต้มาแล้วนะครับตอนนี้มาเราอยากเห็นเขา drip กันนะครับก็ลองที่เอาไอ้ Coffee Pot นะครับไอ้แบบที่เขา drip drip มาลองซื้อมาดูนะครับอ่า ถึงมานะครับกล่องก็ สั่งมาจาก Shopee นะครับนายเป็นของมาจากจีนนะครับกล่องก็เย็นๆหน่อยร้อยกว่าบาทนะครับ กล่องก็เย็นๆนิดนึงแตกว่าน้องยังไม่รู้เลยเพิ่งได้ของมาวันนี้ครับเคอรี่มาส่งให้วันอาทิตย์พอดีอ่าเรามาดูกันนะครับ อ่าแกะออกมานะครับ ตัวนี้เป็น มันไม่ใช่กาวกระดาษนะครับตัวนี้มันจะเป็นเหมือนอ่าตัวฟิลเตอร์ ตัวฟิลเตอร์ที่เป็นสแตนเลส อ่านะครับสแตนเลสตัวกรองเป็นสแตนเลสนะครับเพราะว่าถ้ากระดาษผมก็ ขี้เกียจไปหาซื้อนะครับซื้อแล้วเพราะวันสวยเสียเป็นกระดาษมันก็ต้องใช้แล้วทิ้ง กระดาษแล้วก็ไปเอาสแตนเลสมานะครับจะได้ ใช้ได้นานยาวไปอ่า แล้วก็ตัวโถแก้วนะครับ โถแก้วอ่าแกะมาดูนะครับสภาพเป็นไง ก็ไม่แตกหักนะครับในกล่องยุบๆหน่อย ก็ไม่แตกหักอะไรนะครับ อืมก็ แก้วก็ค่อนข้างหนานะ หนาอยู่ พอสมควรนะครับ ไม่มีเวอร์เนียมาวัดนะครับหนากี่มิล ก็ดูแข็งแรงอยู่นะครับ อ่ามียางตรงนี้เป็นยาง สภาพยางก็ตอนนี้ก็ยังดีอยู่นะครับใช้ไปนานๆไม่รู้จะเป็นไงเหมือนกันนะ อ่านะครับตัวแก้วตัวกรองนะครับ อ่า ปึ๊บก็แค่นี้นะครับ อุปกรณ์มันก็มีแค่นี้แหละอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองต้มกันดูต่อ เดี๋ยวเราจะลองต้มกันนะเมื่อกี้ผมก็ไปล้างมาแล้วนะครับของใหม่ๆไม่เพิ่งแกะกล่องเลยนะยังไม่ล้างเลยแต่คราวนี้ผมก็ไม่มีกาต้มน้ำนะครับผมไม่มีกาต้มน้ำผมก็จะลองมาต้มกับ อ่าตัวไอออปโตตัวนี้นะครับให้หยดแทนกาต้มน้ำ นะครับเดี๋ยวก็ขอเติมน้ำก่อนแล้วกันนะครับ ดูที่มันจะ ผมไม่ใช่ขาดิฟอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตากาต้มน้ำที่บ้านก็ไม่มีอยากจะลองซื้อมาลองเล่นๆดูนะครับ อ่า ก็ไม่เยอะมากนะครับเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้มัน มันจุอยู่ที่ใกล้น่าจะประมาณสี่ร้อยกว่าซีซีนะครับ อ่า นะครับก็ขอเติมกาแฟไปก่อนนะครับ ลองดูนะครับผมก็ไม่เคยดริปกาแฟมาก่อนนะครับ แต่เคยใช้แต่ตู้ไอ้หม้อหม้อต้มแบบออปโต้นะครับ แต่คล้ายๆมันจะคล้ายๆหลักคล้ายๆคล้ายๆเหมือนดริปนะครับแต่เรามันจะไม่ค่อย อารมณ์มันจะไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่ก็ ทำกินได้เหมือนกันนะครับลองดู ผมก็จะได้ลองมา adapt ดูหน่อยปึ๊บ อ่า ลองดูนะครับเปิด ตึ้งสวิตช์มา อ่าน้ำเริ่มหยดลงมาแล้วนะครับ น้ำหยดลงมาแล้ว อาจจะไม่เหมือนเราใช้กานะที่วนๆได้นะอันนี้เราไม่ต้องไม่ไปวนนะครับอยากวนมันก็หมุนเอาหมุนในนี้เอานะครับ อ่า จริงๆไม่ต้องหมุนก็ได้นะครับค่อยๆ ปล่อยมันไป แล้วก็คอยดูนิดนึงครับมันจะไม่เหมือนการใช้เครื่องออโต้โดยตรงๆนะครับ เพราะว่านั้นมันจะเหมือนน้ำมันจะไหลได้เร็วกว่านะครับอันนี้มันจะเหมือนไหลช้ากว่า ถ้าน้ำเยอะๆผมก็จะปิดนะครับปึ๊บ สวิตช์ตรงนี้นิดหนึ่งรอก่อนนะครับรอให้มันหยด ถ้าใครไม่มีก็ใช้กาต้มน้ำนะครับอันนี้ผมมาลองลองเล่นดูนะครับ อ่า เล่นดูเวลามันหยดดูที่เป็นยังไง เพราะว่าผมไม่มีกาต้มน้ำนะครับ มันก็ค่อยๆหยดดูนะครับ อ่าจริงๆเนี่ยแนะนำก็ธงดริปเนี่ยไอตัวแก้วเนี่ยมันออกมาสำหรับกาต้มมากกว่านะครับเพราะว่ามันต้องเราหรืออะไรก็ได้อย่างเงี้ยมันต้องกาต้มน้ำร้อนหรอกเราเอาต้มน้ำแล้วค่อยๆเทนะครับเพราะว่าถ้าเอาไอตัวตัวเนี้ยมาเนี่ย ผมแค่เอามาลองอะแดปดูเฉยๆนะครับ มันหยดน้ำเนี่ยมันจะเยอะเกินไปนะครับบางทีมันจะล้นเพราะว่าตัวการไหลอัตราการไหลของตัวกรองของตัวถ้วยดริปเนี่ยครับมันไม่มันไม่เยอะมากถ้าเราเทน้ำแรงไปน้ำมันเยอะไปมันอาจจะล้นได้นะครับแต่นี่ใช้ตัวนี้ได้นะผมก็ต้องคอยเปิดปิดเปิดปิดนะครับเปิดปิดเปิดปิดดูจนกว่ามันจะได้ปริมาณน้ำที่เราต้องการนะครับ แต่ถ้วยนี้มันได้มันได้สูงสุดถึงสี่ร้อยนะครับ อ่าแต่เรามันอยู่ที่เรานะต้องการความเข้มข้นขนาดไหนนะครับ สำหรับการอันนี้ความเข้มข้นปริมาณน้ำมากน้อยนะครับ อ่าอย่างกาแฟวันนี้มันขมผมก็ชอบถ้าผมกินเป็นแบบไม่ใส่น้ำตาลเลยผมก็ชอบให้น้ำมันเยอะๆหน่อยนะครับเพราะว่าบางทีผมก็สู้ความขมมันไม่ค่อยได้นะครับแต่ถ้าผมเติม ไปจะผสมนมผสม คอฟฟี่เมทน้ำตาลอะไรผมก็อาจจะลด อ่าลดปริมาณน้ำลงนะครับอันนี้แล้วแต่เรานะครับความเข้มข้นอะไร อ่า แต่ก็ อ่านะครับก็ได้ไม่ได้บรรยากาศในแบบนะครับ ตัวนี้แต่ตัวนี้มันจะ ขีดเนี่ยมันมีถึงสี่ร้อยนะครับแต่มากกว่าน่าจะได้ นะแต่ก็แล้วแต่เรานะที่บอกความเข้มข้นตรงไหนนะก็รอไปครับหยดๆไป อ่ากาแฟดริปเนี่ยมันก็ เรียกได้ รสชาติมันสุนทรีที่การรอคอยนะครับกลิ่นกาแฟ นะถ้าใครจะรีบๆนี่ก็ก็คงไม่ไม่ไม่ทันใจนะครับเหมาะสำหรับค่อยๆ อ่าค่อยๆรอนะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็มานั่งเช็คชิมกัน แค่นี้ครับง่ายๆนะครับการชงกาแฟดริปด้วยหม้อ หม้อไอ้ไอ้เขาเรียกอะไร อันนี้เขาเรียก coffee pot นะครับในกล่องมันนะ coffee pot นะครับ ว่าแก้วดริปเรียกว่าแก้วดริปก็ได้นะครับอ่าโถดริปกาแฟ อะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่ อ่าเดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับก็ได้ตามนี้นะครับอ่าประมาณนี้ก็ สวยงามนะครับปึ๊บดูดูสวยงามปึ๊บ เวลาเราจะกินแล้วก็ ยกออกนะครับแล้วก็เท ใส่แก้วเราพอดีไม่ได้เอาแก้วมานะครับ อ่า พยายามยกแล้วปุ๊บเราก็เทใส่แก้วหาแก้วที่สวย เราจะได้สวยงามไปอีกแบบนะครับอ่า สำหรับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับสำหรับใครสนใจก็ไปหาซื้อได้นะอันนี้ผมซื้อ Shopee ร้อยร้อยกลางๆครับจำราคาไม่ค่อยได้เหมือนกันของเพิ่งมายังไม่ได้กดเข้าไปดูในราคาที่ซื้อเลย พอซื้อของหลายอย่างจำราคาไม่ค่อยได้นะครับ อ่าใครชอบก็ไปลองครับสำหรับคอกาแฟนะครับอยากจะได้ อารมณ์ประมาณอเมริกาโน่นะครับแบบดริปนะครับก็ไปหากาแฟดริปไปหาซื้อแล้วก็มาชงกินกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ